สวัสดีครับคุณผู้ชม เรามาดูวิถีชีวิตของสัตว์ที่บ่าวเป้ได้เลี้ยงขึ้นมานั่นเองนะครับ ตอนนี้เขาได้หลงฝูงเพื่อนไป เราก็ไม่รู้ว่าเขาหลงมาได้ยังไง เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้รังเขาอยู่ตรงไหนนะครับ เขาพยายามหาเพื่อนฝูงมา เขาเดินกลับไปกลับมากลับมากลับไป แล้วก็กลับไปขึ้นนิ้วนั้นออกนิ้วนี้ เขาก็ยังหาเพื่อนเขาไม่เจอนะครับ ตอนนี้เขาพยายามถามหลายๆ ครั้ง ถามเราหลายๆ ครั้งว่า ฉันจะไปหาเพื่อนฉันได้ยังไง ซึ่งเราเองเราก็ตอบไม่ได้นะครับว่าเขาจะไปหาเพื่อนเขาได้ยังไงนะครับ ตอนนี้เองเราได้เจอรังของเขาแล้ว เราจะพาเขาไปส่งที่รังนั่นเอง ไปกันเลยครับ หลังจากที่เราเจอรังเขาแล้ว เราก็จะไปส่งเขาไปนะครับ นี่คือเพื่อนๆ ของเขา เห็นไหมครับ นี่คือเพื่อนๆ ของเขานะครับ เราจะไปส่งเขาหาเพื่อนๆ ของเขากัน ในที่สุดเราก็ส่งเขาแล้ว อ่ะ เจ้าจงไปหาเพื่อนเจ้าได้แล้ว เจ้าอย่ามาอยู่กับโลกมนุษย์เลย ไปๆ นะ บ๊ายบาย เมื่อเรามาเจอฝูงของเพื่อนเขา ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มันมีเพื่อนของเขาคนหนึ่งบาดเจ็บขึ้นมา เขาพยายามที่จะพาเพื่อนเขาไปรักษาที่ใดสักแห่งหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน เรากำลังถ่ายทำอยู่ เราก็มาพบขี้ไก่กือตัวหนึ่ง ซึ่งเสียชีวิตในระหว่างทาง ซึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เราเองก็พยายามที่จะวิงวอนขอให้เจ้ามดแดงตัวนี้ พาเพื่อนไปส่งโรงพยาบาลให้ทันเวลา เราหวังว่าคุณจะปลอดภัยนะเจสซี่ เจสซี่ คุณต้องปลอดภัยนะเจสซี่ ไปเลย ไปเลย เร็วๆ เจสซี่พาเพื่อนไปหาหมอนะ ไป ไปเลยเจสซี่ ไปไป รีบไป เราเป็นกำลังใจให้ ในขณะเดียวกันนั้น เพื่อนๆ แต่ละคนก็เรียกกันประชุมว่าเราจะทำยังไงให้เจสซี่พาเพื่อนไปส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลา แต่เราก็ไม่รู้ว่าเจสซี่จะพาไปทันไหม เราก็ภาวนาและก็วิงวอนให้เพื่อนของเราปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆ คน ตอนนี้มันเป็นอะไรที่บ่าวเป้ทรมานมากๆ เลยนะครับผม เพราะว่าบ่าวเป้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่เอวบ่าวเป้ ถ้าขึ้นแบบนี้ทุกๆ ครั้งที่ขึ้นมาแบบนี้เขาเรียกว่ามุนมานนั่นเอง มุนมานมันเป็นภาษาบาลีสันสกฤตบวกภาษาอะไรก็ไม่รู้เช่นกันนะครับ ก็รู้แต่ว่าตอนนี้ทั้งคัน ทั้งโป ทั้งแดง ตอนนี้ไม่รู้จะใช้มืออะไรเกาแล้วนะครับ เราไม่สามารถที่จะเกาได้ตลอดเวลา เพราะว่ายิ่งเกาแรงเท่าไหร่ มันก็คันเท่านั้น มันก็ลามไปเรื่อยๆ รู้แต่ว่าตอนนี้เกาแล้วมันแดง เกายังไงก็ไม่หาย ถ้าสถานการณ์แบบนี้บ่าวเป้สงสัยคงต้องไปหาหมอหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้จะกินยาอะไรลงไปให้มันหายนั่นเอง อีกแบบหนึ่ง ถ้าสถานการณ์แบบนี้ ถ้ากรมอุตุวิทยาดูแล้วเนี่ย น่าจะเกิดสถานการณ์ฝนตกหนักในบางพื้นที่หรือเต็มพื้นที่ก็แล้วแต่นะครับ แต่จริงๆ แล้ว ถ้าเกิดแบบนี้คิดว่า 2-3 วันนี้ฝนจะตกอย่างแน่นอน บ่าวเป้คอนเฟิร์มครับ คันจริงๆ เลย